สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่ เอ็ม อาร์ ที เพชรบุรีนะครับด้านหน้าของเรานี่คือตึกสิงห์นะครับ แล้วก็ เราออกมาจากรถไฟฟ้านะครับมาทางประตูที่ออกมาทางตึกสิงห์นะแล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินย้อนกลับไป เดินย้อนกลับไปทางฝั่งนี้นะครับ เพราะว่าวันนี้ซันจะมาหาข้าวกินนะตอนนี้เวลา สิบเอ็ดโมงเช้านะครับจะมากินข้าวเที่ยงที่ตลาดนัดมศวนะครับก็จะอยู่ใกล้ๆกับรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที เพชรบุรีนะครับ หลังจากออกมาปุ๊บ คือมันออกมาได้สองฝั่งนะอันนั้นฝั่งท่าเรือ ท่าเรืออโศกนะครับแล้วก็ฝั่งด้านนี้อีกฝั่งนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกคน เดินไปที่ มหาวิทยาลัย เพื่อไป ตลาดนัดนะฮะ ลองเดินทางนี้ เดินไปไม่ไกลนะครับจากรถไฟฟ้า ขึ้นมาบนสะพานนะครับ ต้องมีช็อตข้ามสะพานนะทุกคน ถ้าใครมาแล้วไม่มีช็อตข้ามสะพานแสดงว่ามาผิดนะ นี่เดี๋ยวเราให้ดูตัวนี้สะพานมิตรสัมพันธ์สองครับเดี๋ยวดูเรือนะ มันจะมีเรือคลองแสนแสบผ่านมาอยู่ เอ๊ะ เหมือนเห็นเรือ <laughs> มายังมายัง อ่ามาแล้ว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 ด้านหน้าด้านหน้า มาแล้วมาแล้วมาแล้วเนี่ยฝั่งนี้เราเคยเดินเล่นไปแล้วนะ เดินยาวไปถึงนู้นไกลอยู่ เอ๊ นั่งนั่งเรือเนี้ยสนุกมากเลยนะ เออไปแล้วด้านหลังของเรานะครับก็คือจะเป็นท่าเรืออโศกครับ เดี๋ยวถ้าใครมาก็คือท่าเรืออโศกก็จะอยู่ใกล้ๆกับ เอ็ม อาร์ ที เพชรบุรีนะครับโอ้เฟื่องฟ้าสวยมากเลยบนสะพาน เดินไปเรื่อยๆก็จะเป็น เอ็ม อาร์ ที สุขุมวิทนะครับ ยาวไปคือเดินตรงไปมันจะเป็นแยกอโศกนะครับแล้วก็ เอ็ม อาร์ ที สุขุมวิทแล้วก็จะมี บี ที เอส อโศกอยู่ตรงบริเวณ Terminal ยี่สิบเอ็ด อโศกนะครับ เดี๋ยวเราจะ พาทุกคนเดินไปตลาดก่อน จริงๆก็พามาหลายครั้งแล้วนะครับแต่ว่า เราก็ต้องกินข้าวทุกวันเนาะ <laughs> ก็เลยอาจจะมาบ่อยนิดนึงเพราะว่าเราก็ ปกติคือ จะมาแบบตลาดนัดตลาดของกินอะไรเงี้ยบ่อยอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเราก็อาจจะมาหาข้าวกินมาแบบเดินเล่นตลาดอะไรเงี้ยนะครับก็เลยถือโอกาสว่าแบบไหนๆเราก็มาแล้วแล้วก็ถ่ายบรรยากาศ การเดินทางหรือว่าการมาช้อปปิ้งสินค้าอะไรต่างๆให้ทุกคนได้ดูไปด้วยแล้วกันนะครับ โอ้ คาเฟ่ใหม่ อันนี้จะเป็นแบบ take away ก่อนปะ เหมือนเขาทำใหม่เลยเนี่ย ก็คือแบบแถวนี้เขาจะเป็น มหาวิทยาลัยด้วยตึกแกรมมี่ด้วยนะครับแล้วก็มีตึกแบบเออ เขาเรียกอะไรอะแบบเป็น ออฟฟิศอะออฟฟิศต่างๆหลายที่นะครับฉะนั้นก็คือ คนจะเยอะมาก เวลาที่ขายของเขาอาจจะเน้นแบบ ซื้อกลับ เพราะว่าอาจจะแบบมากินข้าวแล้วก็เดินซื้อของกินแล้วก็กลับไปที่ทำงานนะครับ ก็อาจจะประมาณนี้นะ อันนี้โรงพยาบาลนะครับจากสุรัตนิน โรงพยาบาล โรงพยาบาลเฉพาะทางขนาดเล็กนะครับ แต่ถ้าใครมาโรงพยาบาลนี้ก็ตามที่ซันเดินมาได้เลยนะ โรงพยาบาลจักษุรัตนินนะครับ สถานกงสุลกิตติมศักดิ์จาเมกา จาเมกาประจำประเทศไทย อยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยแถวนี้มีสถานทูตเยอะด้วยนะ เดี๋ยวพามาดูด้านนี้อันนี้คือ โอ้ ก้ามปูบ้านก้ามปู มีร้านกาแฟนางเงือกนะครับแล้วก็ร้านของกินด้านบนนะครับ ส่วนด้านหน้าก็เป็นร้านอาหารรสนิยมนะครับแล้วก็มีกาแฟนกแก้วอยู่ด้านหน้าด้วยนะครับ เดินเล่นๆทุกคนเนี่ยจะถึงแล้วอีกไม่ไกลนะครับ เราเคยมาไหว้เราเคยมาไหว้พระอยู่หน้าตึกแกรมมี่ด้วยนะว่า เขาบอกว่าถ้ามาไหว้พระที่หน้าตึกแกรมมี่จะได้เป็นดารา แล้วก็มาไหว้เนี่ยมาไหว้พระหน้าตึกแกรมมี่สองรอบละ อ่าเดี๋ยวเรา นี่นี่นี่จะถึงด้านหน้าแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวพาทุกคนไปเดินตลาดกันแต่คิดว่าคนน่าจะเยอะนะเชียวแล้ววันนี้คือดูแบบมืดๆยังไงก็ไม่รู้เนี่ย เหมือนฝนจะมาเลย ถึงแล้วนะครับทุกคนมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศด้านหน้า เราเดินมาจากทางด้านขวามือนะครับเดี๋ยวให้ดูถนนเดี๋ยวให้ดูถนน เราเดินมาจากทางนี้แล้วก็เราเดินเนี่ยถ้าเราเดินต่อไปก็จะเป็นแยกอโศกนะครับ อ่ะเดี๋ยวพาเข้าไปเดินนั่นนะโห แล้วนักท่องเที่ยวต่างชาติก็ มาเดินกันเยอะเหมือนกันเนาะ แล้วก็นักศึกษาแล้วก็ประชาชนทั่วไป โอ้คนเยอะมากเลยทุกคน นี่เป็นร้านแบบขายของทั่วไป ฝั่งด้านนี้เป็นร้านต้นไม้นะครับ ร้านต้นไม้ อ๋อ ซื้อไปประดับบ้านได้ ไม่ดู บรรยากาศ บรรยากาศตลาดนะครับนี้มีแบบอาหาร อาหารน้องหมานะครับ ชิ้นละยี่สิบยี่สิบ รองเท้า หรือว่าจะเป็นอุปกรณ์ภายในบ้านนะครับ วิตุ๊กตา คือส่วนมากคนมาก็ มาช้อปปิ้งด้านหน้านิดหน่อยนะครับแล้วก็ส่วนมากก็จะไปช้อปปิ้งของกินกันด้านหลังนะครับ ในด้านข้างก็มีเดี๋ยวเราดูด้านข้างกันก่อนไหม ไปดูด้านข้างกันก่อนดีกว่าเข้ามาแล้วนะครับเข้ามาแล้วเลี้ยวขวาเลยตรงนี้ นี่ไง อืมข้าวคลุกกะปิน้ำพริกลงเรือ น่ากินอยู่นะข้าวคลุกกะปิกล่องละหกสิบบาทนะครับ กล่องละหกสิบบาทเท่านั้นหรือว่าจะมีเป็น อาหารนานาชาติ ทางด้านนี้ก็มีนะฮะ มาม่าเผ็ดเกาหลี อ๋อ อ๋อนี่เป็นของทอด น่ากินจัง ของทอด ไปเดี๋ยวเดินต่อเนื่องไปด้านหน้านะครับ หมูสะเต๊ะนะครับมี หกไม้ห้าสิบห้า อืมเคบับ นี่คือแบบโซนแรกที่เรามานะฮะ เดี๋ยวลองไปเดินดูด้านนี้สิ อ๋อขนมจีนน้ำยานะครับ มีน้ำยาป่าน้ำยาอะไรเนี้ย กุ้งต้มสองร้อย ว้าวของกิน อันนี้คือหมึกย่างนะครับ หมึกย่างสี่สิบ หรือว่าจะเป็น กุ้ยช่าย ไปไปเดี๋ยวเราเดินไปทางนู้นเดินไปทางนี้ ไก่ ไก่ย่างอันนี้โดนัทนะครับ บ้านโดนัท ถุงละสามสิบ หอยขมเจ็ดสิบวันนี้มีแบบกับข้าว คือโซนของกินก็จะเป็นโซนแบบกับข้าวนะเพราะว่า เขามีผัดไทยโบราณ เพราะว่าแบบแถวนี้ก็จะอย่างที่บอกอะเนาะก็จะเป็นเนี่ยอยู่ในมหาวิทยาลัยนะครับแล้วก็ อยู่ข้างตึกแกรมมี่ด้วยแล้วก็ อยู่โซนออฟฟิศนะครับฉะนั้นคนก็อาจจะมากันเยอะนิดนึงนะฮะ อันนี้ร้านยำ ร้านยำแซ่บห้าสิบหกสิบไก่ย่างบางตาลก็มี นี่ร้านยำ ไก่ย่างบางตาลก็มา เดี๋ยวเราขอแบบเดินไปทางนี้นะ นี่ ยำเอ็น ยำเอ็นเนื้อขีดละเจ็ดสิบนะครับกระเพาะหมูขีดละสี่สิบ หมูทอด หมูทอดไก่ทอดคือคนเยอะไง โอ้ยหนม อ่ะเดี๋ยวลองเดี๋ยวนี้นักศึกษาก็จะเยอะนิดนึงนะวันนี้ เพราะว่า สิบเอ็ดโมงพอดีนะนักศึกษาก็มา รับประทานอาหารก๋วยเตี๋ยวเรือก๋วยเตี๋ยวเรือ ครับ ก๋วยเตี๋ยวเรือ มีเป็ดละ ข้าวหมูปิ้ง โอ้ด้านนี้เป็นกุ้ยช่ายตลาดพลูนะครับทุกคน เราอยากกินอยู่นะ เดี๋ยวขอแบบเดี๋ยวขอกินกุ้ยช่ายก่อนนะ เพราะว่าอยากกิน มีเป็น ได้มาแล้วหนึ่งอย่างนะครับเป็นกุ้ยช่ายนะครับสี่ชิ้นห้าสิบบาทนะครับกุ้ยช่ายตลาดพลูส่วนมากอะซันจะเอาไปนี้เผือกล้วนนะครับ อร่อยชอบกินมันเหมือนขนมอะแล้วก็จะไม่ค่อยจิ้มนะก็คือกินไปเลย จับหมูกรอบนะครับ ว้าวน่ากินจังเลย หมดแล้วมั้ง ด้านหลังไม่มีแล้ว หมดแล้วหมดแล้วอ่ะเดี๋ยวเราข้ามไปฝั่งด้านนี้เพราะว่าเราจะไป นี่เขามานั่งกินข้าวกัน เดี๋ยวเราจะไปอีกฝั่งนะครับ ได้ แต่จริงๆอ่ะกินสี่ชิ้นนี้ก็อิ่มแล้วนะ คือซันเป็นคนกิน เอ่อแต่ละมือไม่เยอะแต่ว่ากินบ่อย อ่านี่ไง อ๋อตอนนี้เขาปิด ปิดกำลังก่อสร้างอะไรสักอย่างหนึ่ง นี่ตลาดนะครับ คนเยอะเชียว ไปเดี๋ยวลองเดินดูก่อน กินอะไรดีอะทุกคน อ๋อนี่ตลาดอยู่ตรงคณะสังคมศาสตร์นะครับ ไป เดินต่อเนื่อง อ๋อ
ครับขนมวัยรุ่นอยู่นี่จ้า
ของกิน นี่ อ๋อ เดี๋ยวขอเดินดูกัน ชิบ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  โอเค คุยน้ำปั่น โอ้ยนะ โอ้ยร้านน้ำปั่นน่ากินจังโอ้คน โทษไหมครับโอ้มีขายผักด้วยทุกคน นี่หมูสี่สิบอุ้ยเป็นกล่องละสี่สิบกล่องละสี่สิบกล่องละห้าสิบ ขนม นมหวานนมหวาน S ยี่สิบ M สามสิบ วาฟเฟิล ไป ขอเดินก่อน ขนมปัง หกสิบ โหอันนี้ขนมหวาน ข้าวเหนียวมะม่วงหกสิบนะครับขนมหม้อแกงมีแบบเยอะเลยอะ ขนมหม้อแกงขนมอะไรต่างๆนานา ขนมถั่ว อ๋อนี่ไง ขนมหวาน น้ำชามะนาว ทองม้วนสดนะครับ แล้วก็กาแฟ หมดแล้วหมดแล้วอันนี้จะเป็นโซนเสื้อผ้าเดี๋ยวออกไปหาของกินกันเดี๋ยวเราเดินย้อนกลับไปโซนเมื่อสักครู่นะครับแต่ว่าได้ให้ดูอีกฝั่งหนึ่ง ข้าวปลาทอด ข้าวปลาทอดทะเลน้อยชุดละห้าสิบบาท ปังปังโอปัญญากิ เดี๋ยวลองเดินกัน อืมมีถั่วถั่วโคตรทรายยี่สิบห้าบาทนะครับ อันนี้เป็นแหนมเนือง เมี่ยงกุ้ง หกสิบ อุ้ยอันนี้วุ้นเป็ดวุ้นเป็ด กินวุ้นเป็ดดีกว่า <laughs> กินวุ้นเป็ดดีกว่า วุ้นเป็ดวุ้นเป็ด กินวุ้นเป็ดอันไหนดี ตอนนี้ก็คือ <laughs> ได้มาแล้วข้าวยังไม่ได้นะแต่ว่าได้ของว่างกับของหวานนะครับนี่ก็จะมีวุ้นเป็ดนะครับวุ้นเป็ด อยากกินวุ้นเป็ดมาก โอ้ โหน่ากินมากตะโก นมหวานนมหวาน เนี่ยมีข้าวข้าวเหนียวฟลอยด้วย ข้าวฟ่างนะครับ โอ้ข้าวโพดข้าวเหนียวนะครับสามสิบห้าบาท อ่ะเดี๋ยวเราออกไปซอยนู้น อ๋อเขามีแบบยาวไปถึงนู้นเลย เดี๋ยวออกมาซอยนี้กันแต่ว่าตลาดจะเล็กลงนิดนึงเพราะว่าเขามีแบบก่อสร้างนะครับก่อสร้างด้านข้าง ลำไยออร์แกนิกนะฮะโอ้นี่น้ำหวานนะครับ วุ้นกะทิสามสิบห้าบาทวุ้นเป็ดสามสิบโอ้ วุ้นเป็ดเยอะแยะเลยอ่ะ เดี๋ยวเราลองดูดิ อืม โอ้ยน้ำชง โอ้ยเนี่ยขนม ขนมแบบหลากหลายมากมายเยอะมากอันนี้ในน้ำถุงน้ำชงองค์มังกร มีโอเลี้ยง โอเลี้ยงยกล้อกาแฟ อ๋อโหแต่ว่ามันมีคิวนะทุกคน ต้องไปต่อคิวในสามสิบห้าบาท นะขอเดินก่อนโอ้โหนักศึกษาเริ่มออกมาแล้วเพราะว่าจะเที่ยงละโอ้ยนี่ไงทาโกยากิหนึ่งลูกเจ็ดบาทหกลูกสี่สิบสิบลูกเจ็ดสิบสิบลูกฟรีหนึ่ง โอ้ เนี่ยโอ้ยแต่ว่านะร้านน้ำนี่ก็ได้อยู่นะ เนี่ยหมดแล้วหมดแล้วของกินอ่ะ อ๋อของกิน ส่วนของกิน ขนมนะครับ วุ้นวุ้นวุ้น วุ้นวุ้นน่ากินมากเลย <laughs> วุ้นหลากสีสันมากทุกคน วุ้นน้ำมะพร้าวนะครับอันนั้นกาแฟนะครับ นี่คือเป็นแบบบรรยากาศตลาดนะครับตลาดก็อาจจะแบบว่า size mini ลงมานิดนึงเพราะว่าตอนนี้เขามีก่อสร้างอะไรเพิ่มเติมนะครับก็เลยอาจจะแบบว่าขยายไปจุดอื่นแทนนะครับ ก็เดี๋ยวเราพาไปเดินเรื่อยๆนะทุกคนอันนี้แบบร้านกาแฟนะ ไปดูซิว่ามีอะไรอ๋ออันนี้เป็นแบบพวก เม็ดพิสตาชิโออัลมอนด์ อืม ไหนดู ร้าน อ๋ออันนี้แบบ อาหารอีสาน อู้มีแบบว่าทัดไข่ด้วย โอ้ นี่ไง ทาร์ตไข่ เดี๋ยวไปดูด้านข้างนะครับอันนี้ตรงคณะศึกษาศาสตร์นะครับ โอ้ข้าวข้าวหมูทอด เยอะแยะเลยอะข้าวไข่เบคอนข้าวไข่ข้นแกงกะหรี่ ข้าวไข่ข้นปลาซาบะ เดี๋ยวดู ป๊อปคอร์น อ๋อเนี่ย หอมมาก ป๊อปคอร์นป๊อปคอร์น ไส้กรอก อ๋อเป็นชาเหรอชาดำเย็น ร้านนี้ข้าวโพดนะครับข้าวโพดหวานสามสิบ ข้าวโพดเทียน อ่ะเดี๋ยวเราเดิน ปูมาก็มีนะครับสองร้อยห้าสิบ โอ้ของกินแบบเยอะมากเลยอ่ะ ดูด้านนี้ อืม ผักโขมอบชีส สี่สิบบาทเองนะทุกคน เออถูกจัง ก๋วยเตี๋ยวหลอด อ๋อเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเดินไปทางนี้ด้วย ข้าวยำสมุนไพรครั้งที่แล้วก็กินข้าวยำนั่นแหละ โอ้ปลาสบะ โอ้หอมจังเลยอะ ปลาหกสิบแซลมอนเจ็ดสิบ หอมมาก อันนี้ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวแห้ง ด้านข้าง กุ้งอบวุ้นเส้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบ ปลาเส้น ไป เดินเดิน หมูอบโอ่งแต่ว่าคนก็จะมุงเยอะไง แกงไตคั่วกลิ้ง อืม อ๋อข้าวเหนียวข้าวเหนียวหมูทอดข้าวเหนียวหมูทอด อันนี้เกี๊ยวซ่านะครับ เกี๊ยวซ่าถุงทองชุดละห้าสิบบาท ปลาหวานก็มี ทางด้านนี้เป็นแบบ เกี๊ยวยำลูกหนู โอ้ก๋วยจั๊บนะครับ เดินยาวๆ เดินยาวๆไป ของกิน โอ้ลูกชิ้นกุ้ง ลูกชิ้นปลา อ่าหมูปิ้งนะฮะหมูย่างเกาหลี มีคลุกมีไก่ฉีก ห้าสิบหกสิบ อ๋อด้านนี้เป็นแบบโซนผลไม้แล้ว ยังมีข้าวขาหมูนะครับ อ๋ออันนี้คือสปาเกตตี้ ข้าว เนี่ยแบบข้าวเยอะมากเลย ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปกินเอ่ออันนี้ของเราก่อนดีกว่าเนาะเผื่อว่ากินแล้วมันแน่นโอ้เป็ดเป็ดเริ่มรวมตัวกันแล้วเนี่ย เนี่ยอันนี้ตั้งสี่ชิ้นแล้วก็เดี๋ยวไปซื้อน้ำนะครับ อ๋อ คือขายดีจัดอะจงบางร้านคือยังไม่เที่ยงเลยบางร้านบอกว่าติดป้ายบอกว่าขายหมดแล้ว ไปอันนี้คือเป็นแบบผลไม้นะครับมะละกอฮอลแลนด์ อ่าเนี่ยมีผลมงผลไม้ โซนนี้โซนผักโซนอะไรอย่างงี้ นี่ เยอะแยะเลยโอ้ยในโซนผลไม้ กล่องละกล่องละสี่สิบสามสิบสี่สิบ ไป คนมานั่งกิน เดี๋ยวเราก็ไปซื้อน้ำแล้วก็มานั่งกินเหมือนเขานี่แหละ โอ้ผลไม้ ผลไม้เยอะเลย ผลไม้ก็ราคาตลาดทั่วไปนะครับ หมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวไปซื้อน้ำก่อนนี่เป็นผลไม้เนี่ยเดี๋ยวเราไปหาซื้อน้ำซื้อของกิน ซื้อน้ำซื้ออะไรต่างๆนานาอยู่ตรงนี้หน่อยหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวมานั่งกินที่อาคาร โอ้ โอ้โหนี่มีแบบโซนเสื้อผ้านะครับ โอ้อาหารของอาหารทะเลก็มีนะ เนี่ยของแห้งทุกชนิดนะครับ ปลา มีปลา มีกุ้งด้วยเนี่ยกุ้งปลาริวกิวอะไรเงี้ยนะกุ้งเล็กกุ้งอะไรมีหมดเลย นะข้าวส่งข้าวสารหรือว่าจะเป็นขนมโรตีกรอบ ขนมไทยนี่ขนมถ้วยฟู ขนมตาล เดี๋ยวหาน้ำกินก่อนดู <laughs> หาน้ำก่อนเว้ยอันนี้มียำผักนะครับยำผักกูด อันนี้น้ำผึ้งมะนาว อันนี้กินน้ำปั่น จะมีคิว อันนี้ไง อ่าลาเต้เขาจะเป็นแบบของเขาเป็นแบบกาแฟ แต่เขาไม่ได้ปั่นเราอยากกินแบบปั่น ร้านนี้ทำไมทำไมร้านน้ำคนแบบมีคิวทุกร้านเลยอะ เดี๋ยวไปหาน้ำก่อนนะ เอ๊ได้มาแล้วน้ำน้ำส้มปั่น <laughs> เป็นว่าน้ำดารามากเลยน้ำส้มปั่นนะครับแล้วก็เป็ดแล้วก็อันนี้เดี๋ยวกินกินเล่นๆดูก่อนทุกคนเพราะว่าคือ ไม่ใช่ว่าเราจะไปมาที่นี่ที่เดียวไงเพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะไปที่อื่นอีกฉะนั้นก็คือถ้าเรากินเยอะมากอ่ะมันอิ่มตั้งแต่ตรงนี้แล้วก็จะไปที่อื่นมันก็จะแบบกินอะไรไม่ได้แล้วไงก็เลยบอกว่าเออเดี๋ยวกินแถวๆนี้แล้วกันอ่ะเดี๋ยวเราไปนั่งกินด้านในดีกว่า เขาจะมีแบบมานั่งกินโหมบางคนแบบมีเก้าองเก้าอี้แบบจัดเต็มอ่ะเนี่ยเดี๋ยวเอาพิงเสาพิงเสา พิงเสากินตรงนี้ ได้ได้ของกินแล้วนะฮะเดี๋ยวเราก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วล่ะก็คือหลังจากแบบ กินนี่หรือถ้าอยากกินอย่างอื่นก็เดี๋ยวจะไปซื้ออะไรเล็กน้อยแล้วก็เดี๋ยวเดินออกไปนะครับถ้าใครกลับก็คือเดินออกไปด้านหน้านะครับแล้วก็เลี้ยวขวาเดินตรงไปก็จะเป็นรถไฟฟ้าจุดเดิมเลยนะครับก็ลงรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที เพชรบุรีแล้วก็สามารถเดินทางกลับได้เลยนะครับบ๊ายบายบ๊ายบายเจอกัน